อยู่ที่รัฐบาลจะต้องเร่ง ตอนนี้ปรากฏว่าผ่านประชามติมาแล้ว นะครับเรื่องของหวยหวยตัวเลขสาม สามตัวสองตัวเนี่ย ผ่านประชามติมาแล้วกองสลากจะต้องเร่งเข้าสู่แพลตฟอร์ม หวยแผ่นก็ขายไปหวยออนไลน์ก็ขายไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามหวยออนไลน์เข้ามาขายเต็มระบบ ไม่มีการผลิตหวยแผ่นขึ้นมาอีกต่อไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วี หก News นะฮะวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะก็คงจะเป็นประเด็นที่ถูกถาม มากันเยอะเพราะเห็นปรากฏการณ์ เรื่องของหวยออนไลน์การจับกุม ต่อมานายกรัฐมนตรีมีคำสั่ง นะครับ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าไปทำการจับกุมตรวจสอบทรัพย์สิน เรื่องของการฟอกเงิน ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
เพียงว่าบางแพลตฟอร์มนะครับวันนี้ก้าวล่วงไปถึง การเป็นแหล่งฟอกเงินซึ่งวันนี้เรามีข้อมูลอยู่มากพอสมควรก็ในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมรวบรวมข้อมูลอีกสักนิดหนึ่งนะครับนะก็น่าจะมีพยานหลักฐานที่ครบถ้วนตอนนี้บางคดีก็ได้ฟ้องศาลไปแล้วศาลพิพากษาลงโทษแล้วนะครับนะส่วนคดีใหญ่ๆเช่นเรื่องมังกรฟ้าก็อยู่ระหว่างศาลพิจารณาคดีอยู่นะครับแต่ว่าอย่างนี้นะครับ วันนี้เนี่ย เราตรวจสอบแล้วนะครับเราพบว่ายังมีบางแพลตฟอร์มนะยังมีการกระทำผิดอยู่นะครับก็วันนี้ข้อมูลก็อยู่กับผมแล้วนะฮะเดี๋ยวก็จะรวบรวมทั้งหมดแล้วก็จะดำเนินการ ขอหมายค้นนะครับแล้วก็ดำเนินการขอหมายจับต่อศาลแล้วก็จับกุมนะครับ
ก็ ทาง ดี เอส ไอ เขาก็ยังมีเรื่องที่ต้องตรวจสอบอีกหลายอย่าง ซึ่งตอนนี้ผมจะผิดหรือไม่ผิด ยังไม่รู้ ผมบอกอย่างนี้นะ ยังไม่รู้ แต่แต่ว่าผมก็ชี้แจงไปแล้วว่าเป็นอย่างนี้ ดี เอส ไอ ก็ไปรวบรวมพยานหลักฐานอย่างอื่น ซึ่งถ้าผมเกี่ยวพันกับการฟอกเงินจริงๆ ผมก็คงไม่รอดนะครับ
วันนี้ชี้แจงหลักฐานโดยนำสำเนาทุกอย่างมาแสดงทำไมไม่กล้าเปิด
ดี เอส ไอ ก็ ออกหมายเรียกนะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์นะฮะ ให้ทำการตรวจสอบแจ้งข้อกล่าวหานอต นะฮะเขาก็ยอมรับเรื่องของขายหวยเกินราคา แพลตฟอร์มของเขาก็หยุดขายก่อนหน้านี้เขาก็ประกาศว่าขอทุนเพิ่มมาลงทุนในการซื้อหวย และมาขายเกินราคาแต่เขาปฏิเสธ ในเรื่องของขายตรงนะปฏิเสธเรื่องของขายตรงซึ่งก็มีการกล่าวหาเขาบอกว่ามีการ หวยเนี่ย เอาตัวเลขเดิมมาขายซ้ำ นะฮะซึ่ง ก็มีการวิเคราะห์ว่าเข้าข่ายการฟอกเงิน มีการระบุว่า ดี เอส ไอ ไปทำการจับกุมเรื่องของหวย แต่ปรากฏว่าขอไปฮะจับกุมเรื่องของการพนันออนไลน์แต่ปรากฏว่าบัญชีดังกล่าวเนี่ย ถูกฟอกผ่าน นะฮะหวยออนไลน์ นะจึงเป็นที่มาของการสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดเป็นที่มาของการสืบสวนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ทำผิดกฎหมาย นะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเอาความผิดเรื่องของพรบฟอกเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือเอ๊ะทำไมมันเกิดขึ้นแบบนี้และแบบนี้มันผิดถูกและปลายทางของมันเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองจะเป็นอย่างไร ที่ผ่านมาเนี่ย ต้องยอมรับความจริงนะผมเคยเรียนมาโดยตลอดเรื่องหวยออนไลน์ ซึ่งตอนนี้ทำแล้วนะ นะก็ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายและเป็นผลงานชิ้นโบแดงของพลเอกประยุทธ์บางคนบอกโอ้ยตอนนั้นบอกจะเหมือนทักษิณ ตอนนี้เป็นไงฮะหวยออนไลน์ขายดิบขายดีผ่านแพลตฟอร์ม เป๋าตังซึ่งผมบอกแล้วไงแอปเป๋าตังเอามาใช้ได้ นะฮะก็เอามาเข้ามาจอย ก็ใช้วิธีการที่จะเอาหวยแผ่น มาสแกน มาลงไปในแอปพลิเคชันผ่าน ผ่านระดับจังหวัด นะก็ให้กองสลากเป็นผู้ดำเนินการผ่านธนาคารกรุงไทยเป็นแอปเป๋าตัง พอสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับก็ปรากฏว่าสามารถโหลดเข้าไปในแอปพลิเคชันได้ ซึ่งถูกปุ๊บก็ไม่เกินสองชั่วโมงก็ได้เงินเข้าบัญชีไม่ต้องมาเถียงกันหวยสามสิบล้านเหมือนครูปรีชาเหมือนเจนันเจนี่เถียงกันไม่ต้องเถียงกันอีกต่อไป นะก็จะเข้าบัญชีโดยตรง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ปรากฏว่า มันยังคงมีแพลตฟอร์มอยู่หลายหลายแพลตฟอร์ม ที่ขายหวยเกินราคา สิ่งที่ตามมาก็คือบางแอปพลิเคชัน นะฮะก็มีการไปจ้างคน ว่าถูกหวยเพื่อเป็นกลยุทธ์ทางการขายโดยใช้อะไรเป็นเครื่องมือโดยใช้ New Media เป็นเครื่องมือ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ใช้แค่นั้นนะ เรื่องแพลตฟอร์ม หวยออนไลน์ที่ผิดกฎหมาย ได้ไปโฆษณาในโรงภาพยนตร์ผมไปดูหนังผมโอ้โหไปโฆษณาในโรงภาพยนตร์มันใหญ่โตมากเลยไปโฆษณาในโรงภาพยนตร์ นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่อะไร หลังจากที่ เรื่องทุนสีเทา นอตไปแจ้งความเอาผิด นะครับกับสันสนะ นอตก็กลับมาดังขึ้นมาเลยคราวนี้ฝ่ายที่ต่อต้านฝ่ายที่สนับสนุนก็จี้เอาผิดนอตจนเป็นที่มานะพอ ดี เอส ไอ จับ เรื่องยาเสพติดนะมีบัญชีเข้ามายังหวยออนไลน์ นะ จับเรื่องของคาสิโนออนไลน์นะก็มาเกี่ยวข้องด้วยก็เลยเป็นที่มาของการถูกตรวจสอบ นะ ซึ่งใครจะผิดอะไรยังไงก็ว่ากันไปตามกฎหมาย แต่ทั้งหมด ทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ย การเดินกลยุทธ์ทางการเมืองหรือการเดินจังหวะของตัวละครมันเดินผิด พอเดินผิดนายทุนเห็นก็หนีเป็นแถว นะก็เลยมีการประกาศ ที่จะขอให้มีการลงทุนเพิ่ม แต่ เล่นใหญ่เกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่า New Media หรือสื่อใหม่ นะครับจริงๆผมเรียนไปแล้วว่าวิธีการไม่ยาก เอาเข้ามาเป็นส่วนร่วม ในระยะแรกค่อยๆเฟดออกไปตอนนี้กลับกลายจากส่วนร่วมกลับกลายเป็นคู่แข่งและขายเกินราคากระทำผิดกฎหมาย ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการจับกุมดำเนินคดีนะครับเพราะกลับกลายเป็นคู่แข่งของรัฐ ตัวแปรต้นมาจากหวยออนไลน์จำได้ไหมฮะซึ่งผมบอกว่าจำเป็นต้องทำไม่ทำไม่ได้คาสิโนออนไลน์คาสิโนที่อยู่ต่างๆจำเป็นต้องทำเพราะโลกมันเกิดการเปลี่ยนแปลง คุณไม่ทำรัฐไม่ทำ มันก็จะมีเอกชนทำซึ่งคุณไม่เขาไม่ทำในประเทศมันก็ไปทำต่างประเทศ นะฮะ สิ่งเหล่านี้ปฏิเสธไม่ได้นั่นหมายความว่ารัฐบาล ต้องปรับตัวเอง ตามกระแสเรียกว่าโลกที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์หรือการเปลี่ยนแปลง นะครับ ตอนนี้สิ่งที่เกี่ยวข้องกับนอตเรื่องเงินเกี่ยวข้องกับมังกรฟ้าเรื่องจะกล่าวถูกกล่าวหาฟอกเงินเรื่องของราคาแพงเป็นเพียงตัวแปรตาม จากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ตัวแปรต้นมันต้องอยู่ที่รัฐบาลจะต้องเร่ง ตอนนี้ปรากฏว่าผ่านประชามติมาแล้ว นะครับเรื่องของหวยหวยตัวเลขสาม สามตัวสองตัวเนี่ย ผ่านประชามติมาแล้วกองสลากจะต้องเร่งเข้าสู่แพลตฟอร์ม หวยแผ่นก็ขายไปหวยออนไลน์ก็ขายไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามหวยออนไลน์เข้ามาขายเต็มระบบ ไม่มีการผลิตหวยแผ่นขึ้นมาอีกต่อไป ผมเรียนย้ำหุ้นส่วนนะไอ้หวยแผ่นน่ะใบหนึ่งอ่ะต้นทุนของมัน เจ็ดสิบจุดสองห้า สตางค์ ต่อแผ่นนะ สิบห้าวันทิ้ง มูลค่า ในการผลิตของมันแพงมากกว่าแบงค์หนึ่งใบด้วยซ้ำไปแต่ใช้แล้วก็ทิ้ง แต่เมื่อไรเข้ามาสู่ระบบออนไลน์ มันแทบไม่มีเขาเรียกว่า ต้นทุนเลยมีน้อยต้นทุนน้อยมากเพราะมันเป็นแค่ตัวเลข คือแอปพลิเคชันให้ธนาคารเป็นผู้ดำเนินการคือธนาคารกรุงไทยผ่านแอปเป๋าตัง นั่นหมายความว่าจะมีเงินรายได้เข้าประเทศเนี่ย เฉลี่ยต่อใบคือเจ็ดสิบบาทเลยนะ เจ็ดสิบบาทต่อใบเนี่ยเข้าตรงๆเลย ตัวเลขหนึ่งตัวเลขเนี่ยเข้าประเทศตรงๆกองสลากจะมีรายได้มหาศาลไม่ต้องมีต้นทุนเจ็ดสิบกว่าบาทอีกต่อไป ส่วน ผู้ค้ารายย่อย ต้องทำยังไงนะผู้ค้ารายย่อยไม่ยากฮะ ก็ให้เขาปรับการขายกำไรการขายเป็นการใช้ direct sale ในการขายออนไลน์ฮะ ขายโทรศัพท์มือถือ ซื้อจากเขาเขาก็จะมีส่วนต่าง นะครับ มีส่วนต่างให้มากขึ้น มีส่วนต่างเพิ่มขึ้น นะฮะนั่นหมายความว่าเขาก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ นะครับผมเรียนหุ้นส่วน นะครับเพื่อให้เกิด ความเข้าใจ นะผมเรียนหุ้นส่วนว่าวิธีนี้ จะเป็นรายได้มหาศาลเข้าประเทศ ถามว่าเงินส่วนนี้เอามาอะไรเอามาทำไมจำได้ไหมฮะหลักของเรา คาสิโนคาสิโนออนไลน์หวยหวยออนไลน์ถ้าทำให้มันถูกทางก็จะเป็นหนทางก็เรียกว่ารายได้กลับ เข้ามายังประเทศเอามาทำอะไร นะ ที่ผ่านมาเราต้องไปกู้ยืมต่างประเทศ เพื่อมาเยียวยาโควิด สิบเก้า กล่าวนี้ นะครับก็จะสามารถเอาเงินเหล่านั้น กลับไป นะฮะ เข้าประเทศ เข้ากระทรวงการคลัง ไม่ว่าจะเป็นคาสิโนไม่ว่าจะเป็นหวยออนไลน์ ระยะเวลาในการเป็นหนี้ก็จะสั้นลง ไม่ต้องไปรอชั่วลูกชั่วหลานชั่วโคตรเพื่อจะหลายชั่วโคตรเพื่อจะมาเยียวยา ใช้เงินคืนให้กับต่างชาติ จะใช้ระยะเวลาอันสั้นนะ ในการที่จะจ่ายหนี้คืน สิ่งเหล่านี้ นะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆส่วนเรื่องของหวย เกินราคาฟอกเงินเป็นแค่ตัวแปรตามนะ เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แหละแต่เป็นเรื่องที่เป็นอุปสรรคที่เข้าสู่เป้าหมายในเชิงยุทธวิธีซึ่งรัฐบาลมีหน้าที่ในการจะเดินหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อเข้าสู่เป้าหมายหลักคือนำรายได้กลับเข้ามาประเทศนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดี เพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพย วรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพย วรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพย วรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพย วรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ